รู้สึกว่าแบบย้อนวัยมาก
เราจะเบาแต่ตาเรายังต้องหวานอยู่นะ ส่วนนี้ของคอนซีลเลอร์ทานะคะ นี่ให้มันแบบจุนิดนึง
ก่อนแต่งหน้าเราไปเตรียมผิวกัน
สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Steve Salisa นะคะ วันนี้ก็จะมาในลุคย้อนวัยนิดนึงนะคะ แต่งตัวแบบนี้ก็คือรู้เลยนะว่าวันนี้สตีฟจะมาแต่ง University Makeup Look นะคะ ก็คือแต่งหน้าไปเรียนง่ายๆ สบายๆ แต่งหน้าแบบเบาๆนะคะ แต่ว่าผิวยังดูหวานอมชมพูดูสุขภาพดีอยู่นะคะ งั้นเดี๋ยวก่อนแต่งหน้าเราไปเตรียมผิวกันจะบอกว่าสตีฟเนี่ยเตรียมผิวมา 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ก่อนที่จะมาแต่งหน้าลุคนี้นะ จริงๆเนี่ยถ้าเราจะแต่งหน้าให้ได้ลุคผิวดีเนี่ยเมคอัพอย่างเดียวก็ไม่พอนะคะ ซึ่งผิวของเราก็ต้องดีจริงนะติ๊บไปเจอตัววีด้าวิซีมาค่ะ ที่เขาว่ากันว่าเป็นตัวที่รวมวิตามินซีจากผลไม้มาแบบเน้นๆเลย ก็จะมีจากส้มจาก acerola cherry แล้วก็ผลคามูคามูนะคะ ซึ่งผลคามูคามูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น King of Vitamin C เลยนะคะ ก็คือเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดนะคะ ผลไม้ 3 ชนิดนี้นะคะ นอกจากจะมีวิตามินซีสูงแล้วเนี่ย ยังมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยนะคะ ก็คือนอกจากวิตามินซีที่ช่วยเรื่องผิวพรรณเรื่องความกระจ่างใส แล้วก็ต้านการอักเสบของสิวใดๆแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของหวัดของภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ ซึ่ง อันนี้คือสิ่งที่สตีฟต้องการมากที่สุดเลย สตีฟเป็นภูมิแพ้เก่งมาก แล้วเขายังมีสารสกัดจากมะเขือเทศด้วยนะคะ ซึ่งเน้นเรื่องผิวกระจ่างใสแล้วก็ผิวอมชมพูเข้าไปอีกซึ่งลุคที่เราจะแต่งหน้ากันในวันนี้เนี่ย เน้นเรื่องความอมชมพูนะคะ ก็จะยิ่งเหมาะกับลุคของเราในวันนี้เลย
วิธีทานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะคะ ซึ่งถ้าทานปกติก็สามารถทาน 1 แคปซูลต่อวันได้เลยหลังอาหารกลางวันนะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยากเน้นในเรื่องของภูมิต้านทาน ก็ทาน 2 แคปซูลต่อวันได้เลย หรือถ้าใครอยากเสริมสร้างร่างกายแบบเร่งด่วนนะคะ ก็ทาน 2 แคปซูลทั้งหลังมื้อเช้าแล้วก็หลังมื้อเย็นได้เลยเป็น 4 เม็ดต่อวันนะคะ
ยังเหลือรอยสิวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาลงตัวคอนซีลเลอร์ต่อ อันนี้สตีฟใช้เป็น cushion นะคะ ก็จะเน้นแบบกดให้ซึมเข้าไปที่ผิวนะ โห กระจก reflect หน้าได้แบบหลอนมาก ช่วงนี้ติ๊บเจอในเน็ตเยอะมากนะคะ ว่าทุกคนจะใช้ส่วนเนี้ยของคอนซีลเลอร์ทานะคะ ซึ่งแบบ เหมือนกันเลยอะไม่ได้ใช้ตรงเนี้ยเพราะเปลืองนะ แต่รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่แบบเข้มข้นอะใช้แล้วมันแบบกลบได้ดีอะ จะมีรอยสิวช่วงตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ จากฮอร์โมนรวน หลักๆสตีฟก็จะลงคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตาแล้วก็ตรงที่มีสิวจากฮอร์โมนนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากแล้ว เริ่มเหลือแต่รอยแล้ว เหลือแล้วอะเหลือแต่แบบขอบๆ Wet n Wild นะคะ ลุคนี้จะไม่ contour เยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นลุคที่ใสๆเนาะ ก็จะแบบไม่ได้เน้นเงาของหน้ามากเท่าไหร่นะลง contour แค่โซนกรอบหน้าอย่างนี้เท่านั้นนะคะ ก็เงาตรงโหนกแก้มนิดหน่อยนะ ก็จะใช้ contour สีเดิมนะคะ ลงเงาตรงตาด้วย สร้างเงาให้ตาเฉยๆนะคะ และจากผงที่เหลือจากเงาตานะคะ ก็ไล่ดั้งลงมาเลย ให้พอแบบมีเงานิดๆ แล้วก็ลงคิ้วด้วยสีเดียวกับ contour เลยนะคะ ใช้สีเดียวกันทั้งหน้ามันจะทำให้หน้าเราดูไม่โดดนะคะ ดูแบบคุมโทน ช่วงนี้สตีฟกลับมาทำผมสีดำแล้วนะคะ ก็จะเขียนคิ้วง่ายขึ้นเยอะเลย ครั้งนี้สตีฟก็จะเริ่มที่คิ้วก่อนเลยนะคะ เปลี่ยนโหมดบ้าง <laughs> บางคนอาจจะแบบคิ้วสั้นหรือยาวเกินดูยังไงนะคะ ก็วัดจากที่จมูกไปถึงตาไปถึงปลายคิ้ว อันนั้นเลยคือความยาวของคิ้วนะคะ ที่เหมาะสม ทฤษฎีนี้ได้มาจากคุณแม่ค่ะ ทรงคิ้วสตีฟก็จะเป็นตรงแล้วก็ตัดปลายนะคะ แล้วก็เติมในจุดที่โหว่นิดนึงนะ ตัวนี้จะไม่มีสีนะคะ แต่จะเป็นเจลที่ทำให้คิ้วเราเซ็ตตัวนะคะ นี่ ปัดให้แบบตั้งๆลุ่งๆเลย ก็ถือโอกาสจัดระเบียบคิ้วไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ตรงหัวมันแบบฟูๆหน่อย
เพิ่งเห็นนะคะว่าตาข้างนี้บวมเดี๋ยวสตีฟขอแปะกาวสองชั้นให้ตาเท่ากันหน่อยนะ
ลืมเลยทุกคน ติ๊บต้องไปใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ วันนี้ก็จะใส่เป็นตัวนี้นะคะ สี Choco Chocolate นะคะ เลนส์สีนี้ก็จะให้ความเป็นธรรมชาติหน่อยนะคะ เราจะลงสีนี้ที่เปลือกตาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสร้างเงาของตาด้วยสีนี้นะคะ ใกล้หมดแล้วอ่ะ ใช้เยอะมาก แล้วก็ลงสีน้ำตาเดิมตรงที่ขอบตาตัวนี้นะคะ แล้วก็ไล่ออกมาเลย ลงให้ชิดกับลายขนตาเลยนะคะ ก็ลากหางเหมือนตอนเขียนอายไลเนอร์เลยให้ยาวออกมานะคะ ตามประมาณที่เราชอบนะ ให้ลิงก์กับด้านล่างที่เราเขียนมาให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ดูมันจะไม่เยอะแต่ว่าเริ่มเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เขียน dolly eye นิดหน่อยนะ ให้ตาดูหวานๆนะคะ เราจะเบาแต่ตาเรายังต้องหวานอยู่นะคะ จะเป็นสีมุกออกทองนะคะ เขียนตรงใต้ตาเบาๆเลยนิดเดียว แค่ตรงตามลายตรงนี้สองข้างนะคะ แตะตรงหัวตาไว้ด้วยนิดๆนะคะ ใช้หัวพู่กันแบบนี้นะคะ เกลี่ยตรงปลายให้ดูแบบฟุ้งๆขึ้นมานิดนึงนะ เพราะตอนนี้มันจะยังดูแบบแข็งๆอยู่นะคะ เราจะเพิ่มกิมมิคให้กับดวงตาของเรานะคะ โดยการขีดเส้นด้วยน้องตัวนี้นะคะ เริ่มไม่เบาแล้ว มันจะไม่ค่อยเห็นมากหรอก แต่ว่าถ้าดูจริงๆอะมันจะเห็นความ glitter อยู่ที่เปลือกตานะคะ ครั้งนี้นะคะเพื่อให้ความน่ารักแล้วก็ดูแก้มอมชมพูนะคะ เราก็จะลงสีชมพูเยอะหน่อย แล้วเราจะลงที่ใต้ตาตรงนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตรงปลายจมูกนะคะ ติดใต้ขอบตาได้เลยนะคะลูกนี้ นี่น่ารักดูแบบแก้มแดงอมชมพูแล้วนะคะ แล้วก็ตรงปลายจมูกด้วย ของ 2P เขาจะมีตัว highlighter ของสีชมพูมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะตบตรงหน้าแก้มเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความ glow ของผิวนะคะ ขนตาก็จะปัดปกติเลยนะคะ ไม่ได้ฟุ้งหรือว่าดุ้งมากนะคะ ลงแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เมมแล้วก็แทบๆนะคะ ให้ดูแบบ ombre นิดหนึ่ง เพื่อความดูฉ่ำ glow นะคะ ก็ต้องทาปาก glow ด้วย สตีฟก็จะลงเป็น gloss ของ Sephora นะคะ จะเป็น gloss สีเงาออกชมพูนิดๆนะคะ แค่ ด้านบนปากตรงนี้กับด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเมมเอา ตรงนี้ให้มันแบบจุนิดนึง ก็ลงสีพวกไฮไลท์ประมาณนี้นะคะ สีขาวๆมุกๆหน่อยเพื่อให้ผิวของเราดูเล่นแสงนะคะ แล้วก็ดูฉ่ำ glow นะคะ ลงปลายจมูกก่อนเลย แล้วก็ตรงเงาดั้งจมูกด้วยนะคะ ตรงที่เป็นจุดรับแสงเอาว่าง่ายๆ ก็ตรงบนปากด้วยนะคะ จะทำให้มันดูแบบน่ารักมากขึ้น แอบเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะ ในกล้องเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ขึ้นมาเลยอะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนโหรู้สึกว่าแบบย้อนวัยมาก ยังพอได้อยู่ไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงสตีฟฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สตีฟเป็นกำลังใจให้สตีฟด้วยนะ
ใครที่กำลังมองหาอาหารผิวหรือว่าวิตามินซีเข้าไปช่วยบำรุงผิวนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบทานผลไม้หรือว่าปกติเป็นคนทานแต่ว่าทานได้ในปริมาณที่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่เพียงพอต่อ1วันนะคะ ก็มาลองทานตัววีด้าวิซีตัวนี้ได้เลยนะ หาซื้อง่ายมากเลยค่ะทุกคนตาม 7-Eleven Wood Watsons CJ Express ก็ได้นะคะ หาง่ายมากเลย ที่สตีฟกล้าลองทานตัวนี้เพราะว่าสตีฟเคยได้ยินชื่อเสียงของแบรนด์วีด้าอยู่นะคะ เป็นในเรื่องของกลูต้ากับตัวคอลลาเจนนะคะ คือเขาโด่งดังในเรื่องของ2ตัวนี้อยู่ แล้วตัววิตามินซีเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ก็เลยกล้าลองทานนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากรู้สรรพคุณของตัวนี้แล้วก็ประโยชน์ของวีด้าวิซีตัวนี้เพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวสตีฟจะแปะรายละเอียดไว้ที่ description นะคะ ก็ลองเข้ามาอ่านกันดูได้นะคะ
ยังไงวันนี้สตีฟก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจบมาถึงตอนนี้นะ ยังไงก็รักษาสุขภาพรักษาผิวด้วยนะคะ